สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน แต่ก่อนอื่น ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งและกดติดตามผมด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปดูเหรียญนี้นะครับท่าน ว่าเหรียญนี้เป็นยังไงมั่งครับตอนนี้ราคาพุ่งไปถึงไหนแล้ว สูงมากนะครับเนี่ยสำหรับปีพ.ศ.นี้นะครับ เพราะว่า เท่าที่ผมดูนี่ก็ผลิตไม่ถึงกับเยอะครับท่านและราคาก็ดีซะด้วยนะครับเนี่ยสำหรับปีพ.ศ.นี้ครับ ถ้าผลิตน้อยเนี่ยรับรองเลยว่าราคาพุ่งกระฉูดแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนเป็นไงครับท่าน ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีนะครับท่านคิวโปนิเคิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในคือสีทองครับท่านสวยงามอาการนะครับเนี่ย ผมจัดเกี่ยวกับเสียอย่างเดียวยังไม่ได้ทำการล้างครับท่านไม่ค่อยมีเวลาครับท่านทำงานไปด้วยนะครับ มาดูเบื้องหน้าพระองค์ท่านครับคือภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน บรมรูปขององค์ท่านสวยงามอาการนะครับเนี่ยสำหรับบรมรูปท่าน พระองค์ท่านสวมชุดครุยนะครับ นี่ครับดูดีนะครับสวยงามอาการนะครับนี่แบบนี้ เพราะว่ามันยังไม่มีรอยขีดข่วนให้เห็นชัดเจนเลยครับเนี่ย แล้วมาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองสำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่าน เหรียญ10 บาท ขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญ10 บาท เหรียญนี้ครับจะสั้นกว่าเหรียญ2 บาทเยอะนะครับท่านก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่นะครับแต่ไม่ถึงกับเยอะมากมายอะไรเลยครับท่าน แล้วมาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ ประเทศไทยครับพอ ประเทศไทยครับ อักษรบิวทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาพ.ศ. 2538ครับท่าน2538นะครับไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางก็คือวัดอรุณราชวรารามส่วนด้านล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกครับ สำหรับปีพ.ศ. 2538เนี่ย ความหนาของเหรียญอยู่ที่26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับ อยู่ที่53,700,000 เหรียญนะครับท่าน53,700,000 เหรียญนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทปี38นี้นะครับท่าน ในระดับ UNC ของข้อมูลเก่าที่เขาให้อยู่ที่150 บาทนะครับท่าน150 บาทต่อเหรียญนะครับสำหรับข้อมูลเก่านะครับ แต่ตอนนี้ข้อมูลใหม่มาแล้วครับท่านเขาเพิ่มขึ้นมาให้อีก50 บาทครับ เป็น200 บาทครับท่าน จาก150เป็น200 บาทเลยนะครับท่านตอนนี้ครับเหรียญละ200 บาทนะครับสำหรับ UNC นะครับ ไม่ใช่ผ่านการใช้นะครับแต่ถ้าผ่านการใช้แล้ว นิดๆหน่อยๆครับอยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 80 บาทเท่านั้นเองนะครับเท่าที่เขาประเมินราคามา แต่เท่าที่ผมดูเหรียญนี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่60 บาทแน่นอนครับ หรือ80 บาทแน่นอนครับเพราะมันเป็น แบบไส้เลื่อนครับเห็นไหมเนี่ยไส้เลื่อนครับเห็นชัดเจนเลยครับนี่ครับมันเรียกว่าเหรียญ3ขอบนี่ครับ1ขอบก็นิกเกิล2ขอบก็สีทองตรงกลางแล้วก็ขอบที่3ก็สี ขอบที่3ก็ตรงกลางอีกเลยนะครับท่านดูดีๆนะครับฝั่งนี้มีไหม ฝั่งนี้ก็มีครับเนี่ยอยู่เบื้องหน้าพงท่านเลยครับส่วนด้านหลังก็อยู่ด้านซ้ายนี่ครับ ตรงที่เลข10แล้วก็ประเทศไทยนี่แหละครับท่าน เหรียญแบบนี้ราคาไม่ธรรมดาแน่นอนครับท่านหายากมากเลยนะครับ ส่วนผ่านการใช้เหรอครับสำหรับเหรียญปกติธรรมดานะครับไม่ใช่แบบนี้ครับ ผ่านการใช้แล้วตกอยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่นะครับ60 ถึง 80 บาทเองนะครับท่าน แต่ถ้าเหรียญนี้ครับไม่ใช่60 ถึง 80หรอกมันอยู่ที่ เหรียญละ300เข้าไปแล้วครับสำหรับเหรียญนี้ครับเพราะเป็น แบบไส้เลื่อนครับดูดีๆนะครับนี่ครับ300 บาทเลยนะครับ